สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมี spoil อัปเดตล่าสุดของ patch ต่อไป 12.19 นะครับโดยข้อมูลทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้หลุดมาครับ แต่คือ dev ของ TFT หมอดดอกของเรานะครับลุงหนวดของพวกเราทำการ spoil ลง Twitter ออกมาเลย 4 อย่างดังนั้นนะครับวันนี้เราก็จะมาดูกันว่า patch ต่อไปที่จะมาในวันพฤหัสหน้า 12.19 จะมีการอัปเดตอะไรกันบ้างครับ มาดูอย่างแรกนะครับ จะเป็น Quality of Life Improvement นะครับ ทุกคนครับ ถ้าใครที่เล่น Dragon Mancer จะรู้ดีนะครับ ว่าบางครั้งเราจะลืมใส่ไอเทม Blessing ที่จะทำให้ตัวละครตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น Dragon Mancer หรือว่านรกมังกรตัวใหญ่ขึ้นนั่นเอง อย่างผมนี่แหละครับ คนหนึ่งเลยครับ ตอนที่เล่นนูนู Dragon Mancer นี่คือแบบลืมใส่ Blessing หลายรอบมาก และบางครั้งก็คือว่าเผลอแพ้ไปเลย เพราะว่ารอบนั้นคือเราไม่มีอะไรด้วยซ้ำที่เป็นนรกมังกรแบบตัวใหญ่ ๆ ก็เลยจะมีการเพิ่มแบบเป็นคำพูดมานะครับ จะทำการเตือนว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้ามึงจะเล่น comp มะเร็งนูนูก็อย่าลืมใส่ Blessing เข้าไปด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เป็นระบบที่ดีนะฮะก็คือมันน่าจะมีคนลืมแหละผมว่าผมไม่น่าเป็นผมคนเดียวที่ลืมแต่นะครับ patch หน้า.19 ก็จะมีการเพิ่มการเตือนว่าอย่าลืมใส่ Blessing เวลาเล่นนรกมังกรครับ ข้อต่อมานะครับเป็นอะไรที่โคตรยิ่งใหญ่ที่ไม่คิดมาก่อนเลยครับ ทุกคนรู้จัก comp พิฆาตมังกรไหมครับทุกคนรู้จักพิฆาตมังกรไหมฮะพิฆาตมังกรนะครับจะเป็น comp ที่ผ่านมาจะต้องไม่มีมังกรบนบอร์ดเลย ถึงจะสามารถได้โบนัสของพิฆาตมังกร แต่เนื่องจากปัจจุบันนะครับมังกรเยอะมากๆ และ comp meta ส่วนมากนั้น ค่อนข้างที่จะพึ่งพามังกรหมดเลย และยังไม่รวมถึงใน TFT 7.5 นะครับพิฆาตมังกรไม่มีตัวใหม่แม้แต่ตัวเดียวเลย แถมตัวละครเก่าๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวประกอบของ comp ส่วนมาก แถมโอลาฟนะครับก็ยังเอา comp ที่เป็น comp ประจำของพี่แกก็คือ comp โอลาฟ Assassin ออกไปด้วย ก็คือการที่เราไม่สามารถผสมตะหลิวกับกำปั้นเป็น emblem Assassin ได้อีกต่อไปแล้วทำให้โอลาฟนะครับเหลือแค่การเล่นโอลาฟยืนหน้าธรรมดาเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าใครเล่น meta ปัจจุบันเยอะนะครับก็จะรู้ว่าพวกมังกรสีมังกรโสม หรือว่าจะเป็นพวกมังกรแบบไซเฟนพาริออน คือทุก comp ที่เป็น meta ส่วนมากมีมังกรหมดเลย เขาเลยทำการ rework ครั้งใหญ่นะครับ patch 12.19 เผ่าพิฆาตมังกรนะครับจะสามารถเล่นได้และได้โบนัส ถึงแม้ว่าจะมีมังกรอยู่ในบอร์ดก็ตาม อย่างในภาพนะครับที่หมอดอก cap มาเป็นภาพที่โอลาฟกับไซเฟนยืนติดกัน ซึ่งแค่ 4 ตัวนี้ครับ 4 ตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็น combo ในฝันของหลายๆ คนที่ main โอลาฟมากๆ กับการแค่เพิ่มไซเฟนเพราะโอลาฟนะครับจะจับคู่กับไซลาสจะเป็นถึกทน 2 และไซลาสนะครับจะจับคู่กับไซเฟนจะได้พายมังกร 4 ซึ่งก็มีบอมเป็นตัวแทงไปได้ด้วยครับ และไซเฟนก็เป็นถึกทนอีก มันคือ comp ในฝันมากเลยครับ ซึ่งในแผน 12.19 ผมค่อนข้างมั่นใจว่า comp โอลาฟไซเฟนพายมังกรน่าจะมาอย่างแน่นอน ซึ่งก็เป็นการช่วยให้ไซเฟนนะครับกลับมาสู่ meta ได้ดีขึ้นด้วย หลังจากที่ในปัจจุบันนะครับในจุด 18 เราจะเห็นไซเฟนอยู่แค่ comp พายมังกรอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ค่อยไปอยู่ comp อื่นสักเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ พอเรามาดูที่โบนัสของเผ่าพิฆาตมังกร เท็กซ์มันจะบอกว่าพิฆาตมังกรนะครับจะโดนความเสียหายน้อยลง 15% จากศัตรูที่มีเลือดเยอะกว่า 1,900 และจะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้ด้วยเป็นเปอร์เซ็นต์เวท ซึ่งก่อนจะเป็นจุด19นะครับก็คือโบนัสทั้งหมดนี้จะต้องเล่นโดยที่ไม่มีมังกรอยู่ในบอร์ดแม้แต่ตัวเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าจะฟังดูดีมากๆ ดูน่าเล่นดูมี comp มากมาย แต่ต้องแลกมาด้วยกับการพังทลายพวกเนื้อเรื่องทั้งหลายของ comp สเกลสกรหรือว่าพิฆาตมังกรเลยครับ เพราะว่า คือตามคอนเซปต์อ่ะมันคือพิฆาตมังกรอ่ะมันคือแบบกูต้องการฆ่ามังกรกูมีหน้าที่แบบต่อกรกับพวกมังกรทั้งหลาย แต่ว่าตอนนี้พิฆาตมังกรกลายเป็น ร่วมมือกับมังกรซะแล้วนะครับ ก็เลย ถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี แต่ว่าคอนเซปต์ทั้งหลายของคำว่าพิฆาตมังกร ก็ต้องได้พังทลายลงไปแล้วครับ นอกจากว่าจะไม่มีตัวใหม่ใน 7.5 แล้วยังโดนเปลี่ยนแบบนี้อีก ผมก็เลยรู้สึกว่าทาง Dev TFT เขาจะเสพติดมังกรมากเกินไปแล้วครับ การเปลี่ยนแปลงอย่างที่ 3 นะครับ ก็คือเจสนะครับ เจสเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างดีที่สุดในเกมตอนนี้ ในแง่ของการเป็นตัวที่แบบนึกอะไรไม่ออกก็โปะเจสครับผม เจสนะครับจะเป็นสมพันธ์ด้วย ถ้าคุณโปะเจสเข้าไปทีมของคุณทุกตัวก็จะได้พลังเวทแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มเติม แต่สิ่งที่คุ้มที่สุดในการเอาเจสมาลงครับคือ CC ของมัน เจสนะครับ skill ของพี่แกคือพอใช้ skill ปุ๊บก็จะเปลี่ยนไปตีใกล้แล้วก็จะทำการควงค้อนตีลังกาแล้วก็ทุบทำให้ศัตรูลอยขึ้นไปนะครับ ซึ่งเอาจริง CC แม่งค่อนข้างโกงมากๆ และก็คือ comp ทุก comp จะมีเจเป็น CC ที่ดีได้หมดเลย CC มันค่อนข้างเร็ว แล้วก็ค่อนข้างแบบคุ้มกว่าออนอีกใน TFT Set 7 โดยเฉพาะใน comp ซายย่าสมาพันธ์เจจะเป็นตัวหลักสำคัญมากๆเลยครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับใน patch 12.19 เจตอนทุบจะไม่มี CC ต่อไปนะครับค้อนโดน nerf กลายเป็นว่าเจนะครับตอนทุบตอนนี้ จากที่ทำให้ศัตรูลอยขึ้น จะกลายเป็นว่าพอทุบปุ๊บเจจะได้เกราะ และก็ต้านทานเวทเป็นโบนัสแทนนะครับ จะคล้ายๆกับ TFT Set 6 เลยวุ้ยกลายเป็นว่าเจก็จะเป็นตัวแทงที่ดีขึ้นนะครับ อาจจะเอาไว้ถ่วงเวลาได้ดีขึ้น แต่ว่าก็จะเสีย CC ไป ซึ่งพอหลังจากใช้ skill ครั้งแรกนะครับ ได้เกราะได้กันเวทปุ๊บ skill ครั้งต่อไปก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติม สร้างความเสียหายกับศัตรูรอบๆ แล้วก็ทำการ heal ด้วย ถือว่าเป็นการ rework แบบ nerf นะครับ เพราะว่าเจสข้อดีคือการทำให้ลอยนี่แหละ ถ้าเป็น comp ซายากิวนะครับ เจสทุบปุ๊บศัตรูลอยปั๊บ ชิวน่ากระโดดได้ bomb ปั๊บศัตรูก็ลอยอีก ถือว่าแบบลอยแบบเป็นแบบ 2-3 วินาทีเลยทีเดียว ซึ่งอาจจะเป็นการซื้อจังหวะให้ comp ซายานั้นชนะได้หลายรอบมากเลยครับ การเปลี่ยนแปลงของเจฟรอบนี้นะครับค่อนข้างเป็นอะไรที่น่ากังวลสำหรับ comp ซายาสมาพันธ์เพราะว่าเจฟจะอยู่กับ comp นั้นเป็นหลักและ comp นั้นปัจจุบันนะครับถึงจะเก่งอย่างไรก็ตาม ค่อนข้างที่จะเริ่มโดน comp mage พวกจอเวททั้งหลายทำให้ comp ซายาเล่นยากขึ้นแล้วครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเจสนะครับหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ แต่ที่แน่ๆคืออำลาเจ CC ได้เลยครับใน patch .19 การเปลี่ยนแปลงสุดท้ายนะครับ ทุกคนจำที่ผมบอกในข้อ 2 ได้ไหมครับว่าทีมงานเขายัดเยียดมังกรเยอะเกินไป ถ้าคิดว่าเยอะเกินไปไม่พอนะครับ เรามีครับการเปลี่ยนแปลงที่ 4 นะครับมังกรโดน rework เรามีมังกร 6 แล้วครับผม แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมังกร 5 มังกร 5 นะครับ ตอนแรกกลายเป็นเพิ่มความเร็วโจมตี ซึ่งก็ไม่มีใครเล่นเลยตั้งแต่ผมเล่น 7.5 มาไม่มีใครทำมังกร 5 เลย แต่ปัจจุบันนะครับมีการเปลี่ยนและเขาจะยัดเยียดคุณครับ ที่มังกร 5 ตัวนะครับ มังกรทุกตัวจะได้เลือดบวก 60 ทุกวินาที และถ้าคุณสามารถทำมังกร 6 ได้นะครับ มังกรทุกตัวจะทำการ Ascend หรือว่าจุติ ซึ่งรายละเอียดหลักๆนะครับสำหรับมังกร 6 น่าจะต้องรอ patch note มาดูอีกที แต่ว่าที่ค่อนข้างมั่นใจนะครับ น่าจะหมายความว่ามังกรทุกตัวจะสามารถทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งการที่ทำมังกร 6 ได้นะครับ เอาจริงค่อนข้างยากนิดนึงก็คือ คุณจะต้องไปที่แบบเลเวล10 แล้วก็ได้ Force of Nature หรือคือต้องได้ Force of Nature 2 อัน หรือคือที่เลเวล9 แล้วก็มี Dragon Soul ที่เป็น augment ลุงอันนึง หรือไม่ก็Cursed Crown คือถ้าคุณจะทำมังกร 6 ถ้าจะไม่ได้พวก augment ที่จะบวกมังกร คุณก็ต้องมีพื้นที่ตัวละครในทีมเพิ่มขึ้นอีกตั้ง 2 ตัวเลยทีเดียว ซึ่งก็ทำได้นะครับ แต่คือถ้าจะทำได้จริงคือแม่งโคตรยากมากๆ คิดว่าง่ายสุดน่าจะไปที่เลเวล9เนาะ แล้วก็ได้ Dragon Soul ที่เป็น augment ลุง ก็คือคุณจะได้มังกร 5 ตัว แล้วก็จะได้บวก 1 จาก augment ก็จะเป็นมังกร 6 จะเป็น combo ที่คือน่าจะโคตรปีศาจมากเลยครับ ดังนั้นที่เขาบอกว่ามังกรจะทำการจุติ น่าจะคือโคตรแรงโคตรคุ้มมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าการทำแม่งยากมากๆ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงของ TFT Patch 12.19 นะครับ patch note น่าจะมาประมาณอาทิตย์หน้า ก็ติดตามได้จากช่องผมได้เลยนะครับ และคุณล่ะครับคิดยังไงครับผมชอบการเปลี่ยนแปลงของพิฆาตมังกรไหมครับ หรือว่าพร้อมเล่นปูเสื่อรอเล่นมังกร 6 สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ